ณัฐนนท์ ดวงสูงเนิน ผู้ร่วมก่อตั้ง Spaceth.co ถูกควบคุมตัวไปในระหว่างสลายการชุมนุม วันที่ 16 ตุลาคม 2563 เพจ เฟซบุ๊ก Spaceth.co ซึ่งเป็นเพจชื่อดังด้านวิทยาศาสตร์และความรู้เกี่ยวกับอวกาศ ได้แจ้งข้อมูลผ่านเพจว่า นายณัฐนนท์ ดวงสูงเนิน หรือเติ้ล บรรณาธิการบริการ และผู้ร่วมก่อตั้ง Spaceth.co ได้ถูกควบคุมตัวแล้วระหว่างการชุมนุมในช่วงหัวค่ำวันนี้ โดยระบุว่านายณัฐนนท์ถูกควบคุมตัวไปในระหว่างนำโบขาวไปมอบให้กับเจ้าหน้าที่ตำรวจ โดยได้ถูกควบคุมตัวไปในระหว่างการสลายการชุมนุมของเย็นวันที่ 16 ตุลาคม 2563 หลังจากที่เขาพยายามนำโบขาวไปมอบให้กับเจ้าหน้าที่ตำรวจ หลายคนอาจจะเคยเห็นภาพที่ถูกแชร์ที่มีเจ้าหน้าที่นายหนึ่งยื่นมือออกมาให้เติ้ลผูก และเติ้ลกล่าวกับเจ้าหน้าที่ว่า วันนี้รับไว้ไม่ได้ไม่เป็นไร แต่ผมหวังว่าวันหน้าพี่จะมายืนข้างพวกเรานะครับ ล่าสุดมีการแจ้งว่าติดต่อกับณัฐนนท์ได้แล้ว เจ้าตัวปลอดภัยดี
ใส่แว่นหนึ่งคนโดนไปเรียบร้อยแล้วนะครับโดนลากขึ้นต้องขังรถไปแล้วนะครับไม่แน่ใจว่าเป็นคนแรกที่โดนจับเข้ารถ ควบคุมผู้ต้องหาวันนี้หรือเปล่านะครับ ไม่แน่ใจนะครับไปแล้วหนึ่งคนนะครับ น่าจะเป็นคนแรกนะครับที่โดนจับ
อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆกันด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ